สวัสดีครับ เราจะมา แก้ไขปัญหานะครับคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับปัญหาคือสตาร์ทเงียบนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับเอาแบบเช็คอย่างรวดเร็วง่ายๆนะครับดูตาม วงจรนะครับอื่นนะครับเราเช็คดูก่อนว่าอ้าวทำไมถึง สตาร์ทเงียบจริงไหมนะครับขาตั้งขึ้น นะครับแล้วก็กำเบรกนะครับแล้วก็ล็อก ล็อกเบรกไว้นะครับล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้สวิตช์ นะครับสวิตช์เบรกตัวนี้นะครับสวิตช์เบรก ที่เราเห็นนะครับ สังเกตนะครับนี่ นะครับสวิตช์เบรกนี่ครับสวิตช์เบรกที่อยู่ข้างในนะครับให้มันล็อกสวิตช์เบรกไว้นะครับ อ่านี่ครับให้มันล็อกไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราลองกดสตาร์ทดู ครับอ่าเปิด on นะครับเปิด on ลองกดดู เงียบนะครับเงียบมิจิลี นะครับอ่า ตรงนี้นะครับเราจะลองเช็คดูก่อนนะครับว่าไฟมาเลี้ยงรีเลย์ไหมนะครับ ดูจากวงจรนะครับเราเปิด on ปุ๊บเห็นไหมครับ หลังจากสวิตช์จะระเบิดมานะครับไฟก็จะวิ่งเข้ามาหาขดลวดรีเลย์สตาร์ทนะครับแล้วก็ลงกล่อง มาลงเกาที่กล่อง อี ซี ยู นะครับหรือ อี ซี เอ็ม นะครับของรถจักรยานยนต์เดี๋ยวเราไปเช็คไฟทั้งสองขั้วนี้ก่อนนะครับว่าไฟมาไหม ครับหลังจากนั้นเรามาเปิด นะครับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ โดยการขันน็อตนะครับสองตัวตัวที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับแล้วก็ยกขึ้น นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามาดูรีเลย์สตาร์ทนะครับในนี้รีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับถ้าเป็นเส้นใหญ่นะครับเส้นนี้จะเข้านะครับอ่าไดสตาร์ทนะครับแต่ที่เราเช็คนะครับเราเช็คสองขั้วนี้นะครับ สีดำนะครับกับสีนะครับอ่า เหลืองคาดเขียว นะครับตรงนี้นะครับว่า มีไฟไหมนะครับจะต้องมีไฟสิบสองโวลต์นะครับเมื่อเราเปิดกุญแจ on นะครับนี่จากวงจรมา เห็นไหมครับเราก็มาลงกาวที่กล่อง อี ซี เอ็ม ครับหลังจากนั้นเราทำการตรวจเช็ค นะครับเปิดสวิตช์ on นะครับเปิดสวิตช์ on เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนก็ได้นะครับจริงๆจะไม่มีนะ เราเช็คก่อนนะครับจริงๆจะไม่มี test ดูก่อนนะครับนี้ อ่ามีไฟ นะครับ คราวนี้เราเช็คดู มีไหมนะครับทั้งสองตัวสองขั้ว นะครับ สีดำเห็นไหมครับไม่มี นะครับสี เหลืองคาดเขียวนะครับเหลืองคาดเขียว นะครับตรงนี้อ่าไม่มีเห็นไหมครับ ต่อมานะครับเมื่อเราเปิด on กุญแจ on ไฟต้องวิ่งนะครับต้องวิ่งมาสิบสองโวลต์นะครับผ่านขดลวดรีเลย์ นะครับผ่านขดลวดรีเลย์ตัวแรกนะครับเห็นไหมครับมา ที่สอง ตัวที่สองเหลืองคาดเขียว อ่าเหลืองคาดเขียวมาเห็นไหมครับนี่มา โอเคนะครับสรุปว่าไฟมาเลี้ยงนะครับเปิดกุญแจ on ไฟมาเลี้ยงที่ขดลวด start นะครับแล้วก็ลงกาวโอเคชุดนี้ ไม่เกี่ยวนะครับแน่นอนนะครับก็คือมา อ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเช็คที่ เราจะมาเช็คที่สวิตช์ นะครับ อ่าสวิตช์นะ ปั๊บ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาเช็คที่สวิตช์นะครับ start นะครับโดยวงจรนะครับเมื่อเราเปิด on นะครับไฟก็วิ่งผ่าน รีเลย์ควบคุมไฟสัญญาณนะครับผ่านฟิวส์ในตำแหน่งฟิวส์นะครับแล้วก็ต่อออก เข้ามายังนะครับเป็น สวิตช์ไฟเบรกนะครับสวิตช์เบรกหน้านะครับไฟสิบสองโวลต์จะวิ่งลงมาที่ สวิตช์สตาร์ทแน่นอนนะครับสวิตช์สตาร์ทคือตัวนี้ นะครับไฟต้องมาสิบสองโวลต์เมื่อเรากำเบรกนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่ามาไหม นะครับอันนี้เรากำไว้แล้ว นะครับ ไฟจะมานะครับก็คือเส้นสีเขียวนะครับเขียวคาดเหลืองนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ออกสี เหลืองคาดเขียวนะครับอันนี้คือไฟออกนะครับไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม นะครับตรงนี้ โอเคเราเช็คตัวนี้ก่อนนะครับว่าไฟมาหรือไม่นะครับ โอเคครับเราเปิด on นะครับ on อย่างที่บอกนะครับไฟต้องวิ่งมาเส้นนี้นะครับเส้นสี เขียว นะครับคาดเหลืองมาไหม อ่าดูครับมานะครับเห็นไหมครับมา แน่นอนนะครับกำเบรกปุ๊บนะครับกำเบรกนะครับไฟต้องวิ่งมาหาสวิตช์สตาร์ทหนึ่งเส้นนะครับเส้นสีเขียวคาดเหลืองนะครับอันนี้จบนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราบีบ นะครับอ่าเมื่อเราบีบสวิตช์สตาร์ทนะครับเมื่อเราบีบสวิตช์สตาร์ทตรงนี้นะครับต้องมีไฟวิ่งออก นะครับอ่า นี่นะครับบีบ นะครับ บีบนะนะครับบีบ นะครับนี้เราบีบนะครับบีบปั๊บเห็นไหมครับ ให้ข้างหน้าเห็นไหมครับ มาบ้างไม่มาบ้างเห็นไหมก็ จากที่สังเกตนะครับเรามาดูจากที่สังเกต เห็นไหมครับนี่ นะครับ ไม่ นะครับอ่าเกิดจากเขม่านะครับเวลาเรากด start นะครับจะมี ช่วง arc นะครับช่วงหน้า contact นะครับทำให้เกิดการเกิดเขม่านะครับอยู่ที่หน้า contact นะครับ บางทีก็สตาร์ทติดบ้างไม่สตาร์ทติดบ้างนะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุ หนึ่งนะครับที่ทำให้รถ ในส่วนของ คลิกนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ โอเคนะครับ กรณีนะครับที่เรามีสายนะครับทดสอบ สวิตช์ทดสอบนะครับเราสามารถทดสอบได้เลยนะครับเปิด on อันนี้เป็นกรณีที่เรามีสายทดสอบว่าสวิตช์นะครับมันมีปัญหาจริงไหมนะครับเราลองดูได้เลยนะครับหรือมีปัญหาตรงอื่นไหมนะครับเรากดได้เลย เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ On นะครับ start อ่าโอเคนะครับ start ติดง่ายนะครับทีนี้เป็นสวิตช์ทดสอบนะครับ สรุปว่านะครับแน่นอนครับ สวิตช์สตาร์ทนะครับเสียนะครับ อ่าเราก็เบิก มาใส่นะครับแล้วก็ลองทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคครับอันนี้เราก็ทำการ ใส่นะครับตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เห็นไหมครับหน้า contact นี้ยังใสนะครับ อ่าไม่มีเขม่าติดนะครับเพราะว่าเป็นของใหม่นะครับเดี๋ยวเราทดสอบ นะครับสตาร์ทติดชึ่มไหม นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ดับอีกนะครับ on test จบครับสวิตช์เสียนะครับ แน่นอน นะครับเบิกใหม่เปลี่ยนใหม่ นะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับนักเรียนให้ ทำการนะครับอ่านวงจรให้ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับเมื่อเปิดสวิตช์ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับต้องออกมาเส้นสีดำนะครับมาเข้าขดลวด รีสตาร์ท นะครับเส้นสีดำนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะออกเส้นสีนะครับสี เหลืองคาดเขียวนะครับเพื่อมาเข้ามาลงกาวที่กล่อง อี ซี เอ็ม นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อรอสัญญาณรอสัญญาณจากสวิตช์สตาร์ทนะครับ นี้นะครับเมื่อรับได้รับสัญญาณจากสวิตช์สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับกล่องก็จะสั่ง ให้ลงกาวนะครับทำให้ ตัวรีเลย์นะครับเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ลงนะครับตัวมอเตอร์สตาร์ทก็ทำงานนะครับหลักการก็มีอยู่แค่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับวัดไฟนะครับเส้นสีเขียวคาดเหลืองมาก่อนนะครับเมื่อเรากำเบรกหน้า นะครับไฟต้องออกมา สิบสอง โวลต์นะครับแล้วก็เวลาเรา บีบ นะครับ บีบสวิตช์สตาร์ทนะครับไฟต้องวิ่งมา สิบสอง นะครับถ้าไม่วิ่งมาก็แสดงว่าหน้า contact ตรงนี้มีปัญหานะครับโอเคครับ